ว่าฉันรักเธอโดยที่ไม่รู้
Hello guys, I'm Net and this is JJ. Nice to meet you. And I hope if you guys gonna come to meet us one day. Thank you so much. I love you. อันนี้คือเสียงจากทางบ้าน
ใช่ใช่
อ๋อโอเค
รีแอ
ไม่ชอบเลย ครับคือเสื้อพี่เป็นเสื้อพึ่งน้อยจริงๆ ธรรมดาที่ วันธรรมดาที่ใกล้ใกล้กับวันเสาร์ พี่โดนเขาแล้วทำไม่ได้งานไม่ได้งาน
เจเจเลือกพี่เน็ตเพราะหล่อจริงไหมคะ
อ่า
จริงก็แพ้คนหล่อครับ
เห็นไหมว่าผมไม่ได้พูดเอง
พูดจริงพูดจริงพูดจริง
พูดจริง
ใช่ก็ตอนแรกก็ จะพูดว่าไงอ่ะคือก็อย่างที่คนรู้คือผมอะอาจจะไม่ได้รู้จักกับพี่เน็ตมาก่อนหรืออะไรเงี้ยอาจจะไม่เคยเห็นแต่ว่า พอ <laughs> เจอตัวจริงแล้วรู้สึกว่า โอ้คนนี้มันหล่อจังเลย ว่าพี่เป็นคนไม่กินของหวานแบบไม่ชอบกินเลยนะแต่ตั้งแต่เจอกันมาปีหนึ่งอะกินทุกวัน
ผมไม่กินจริงๆผมไม่กิน
แล้วไม่ใช่ผมที่ชวนด้วยนะคือแบบว่าเออเจเจไปร้านนี้ไหมไปกินไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใจเย็นเนาะทุกคนเนาะ
จะถามอยู่
เออ
จริงก็แพ้คนหล่อครับ
ไอ้ทุกคนก็รู้อยู่แล้ว ว่านี่ ไม่ทุกคนก็รู้แล้วว่านี่เป็น vocal อยู่แล้ว
เป็นแดนเป็นแดน
ไม่เพราะนี่รู้สึกว่าไปประชุมกับค่ายมาใช่ป่ะเราค่ายบอกว่า เน็ตควรจะลงตำแหน่งไหนดีเพราะว่านี่ก็บอกว่านี่ก็ได้หมดเลยก็เลยรู้สึกว่าเลือกไม่ถูกอย่างเงี้ย
ฮะ
จริงๆก็นี่ถ่อมตัวให้ถ่อมตัวแล้ว ไม่ก็บอกค่ายว่าแบบเออแบบ แรปก็ไม่เอาดีกว่า
ไม่คือแรปก็จะเก่งเกิน
ชัวร์ไม่ชัวร์วะ
วิชวก็ปฏิเสธไปว่าไม่วิชวบอกว่าทุกคนดูหล่อหมดเลยนี่รู้สึกว่าขอเป็นมักเน่แล้วกัน
ของตายอยู่แล้ว
ไม่เลย ไม่เลยถ้ามักเน่อ่ะก็เลยพี่ซี
เอาได้ได้
เนี่ยหรอ
ได้อยู่
ไอ้ทุกคนก็รู้อยู่แล้ว ว่านี่ ไม่ทุกคนก็รู้แล้วว่านี่เป็น vocal อยู่แล้ว
เป็นแดนเป็นแดน
ไม่เพราะนี่รู้สึกว่าไปประชุมกับค่ายมาใช่ป่ะเราค่ายบอกว่า เน็ตควรจะลงตำแหน่งไหนดีเพราะว่านี่ก็บอกว่านี่ก็ได้หมดเลยก็เลยรู้สึกว่าเลือกไม่ถูกอย่างเงี้ย
ฮะ
จริงๆก็นี่ถ่อมตัวให้ถ่อมตัวแล้ว ไม่ก็บอกค่ายว่าแบบเออแบบ แรปก็ไม่เอาดีกว่า
ไม่คือแรปก็จะเก่งเกิน
ชัวร์ไม่ชัวร์วะ
วิชวก็ปฏิเสธไปว่าไม่วิชวบอกว่าทุกคนดูหล่อหมดเลยนี่รู้สึกว่าขอเป็นมักเน่แล้วกัน
ของตายอยู่แล้ว
ไม่เลย ไม่เลยถ้ามักเน่อ่ะก็เลยพี่ซี
เอาได้ได้
เนี่ยหรอ
ได้อยู่
เนี่ยถูกมาก
ใช่ครับ
โอ้แล้วหน้าตามีความสุขมาก I love my job
แก้มส้มแก้มส้ม
เออ
ใครจะรักหน้าที่การงานเท่าพี่เน็ต
เป็นคนชอบทำงานครับ
จ้า น่ารักน่ารักน่ารักมาก
ขอเป็น มักเน่แล้วกัน ไม่เลย ถ้ามักเน่อ่ะก็เลยพี่ซี
หนูเขินเหรอ เรียกแม่หน่อยได้ไหมเรียกแม่หน่อยได้
ใจเจเจแล้วกินไหมเนี่ย ขนมหวานอร่อยนะร้านเนี้ย
อะไรนะ
กินไหมร้านเนี้ยเจอยากกินร้านไหน
อะไรนะ
หรือว่าจะกิน น้ำผลไม้แบบพี่เนท